โอเคครับ ก็วันนี้อยู่ในค่าย jili นะครับเพื่อนๆเราก็ไม่รีรอขอไปหนึ่งทีก่อนเฮ้ยเราต้องแก้หนึ่งทีปุ๊บแล้วก็แบบไป500นี่นะพอขึ้นมา 10,000 point นะเพื่อนๆเราจะ auto ไปเลยเราอยู่ในเกม Fortune Gems อะไรสักอย่างเนี่ยนะเพื่อนๆก็ลองไปหาดูเดี๋ยวผม แปะรูปไว้ก็ได้ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันเรียกยังไงผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ก็ออกนะเพื่อนๆง่ายๆคือโง่ ก็คือเหลือ 4,000 แล้วอะไรวะโคตรไว หุ้ย 2,400 คูณ3ไม้จังหวะนี้ก็ big win ขึ้นแล้วมาจังหวะนี้มันก็ขึ้นมาแล้วมันก็คือกลับมาฟื้นอีกรอบหรือเปล่ามันต้องกลับมาฟื้นอีกรอบหรือเปล่า 7,200 สวยๆไป สวยๆไปเพื่อนๆแล้วก็ไปกันต่อชิวๆแบบ นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายอะไรเงี้ย แต่นี่คือนั่งอยู่บ้านนั่งเล่นอยู่บ้านชิวๆได้เงินสนุกด้วยเพื่อนๆจริงปะล่ะ ช่วงนี้ด้วยเพื่อนยิ่งช่วงนี้ก็แบบแย่นะ ไม่มีอะไร ก็นี่แหละก็ต้องเล่นอย่างนี้สบายๆชิวๆ ก็ลองเขารองรับระบบ True Money Wallet ด้วยนะเพื่อนๆของจริงอะ แล้วก็ เพื่อนคนไหนที่มี Android หรือ iOS หรือ PC คือเล่นได้หมดเลยนะคือจะเล่นแบบไหนก็ได้นะ หุย พูดมาแล้วก็ 4,500 มีดีแล้วก็ไปกันต่อชิวๆเฮ้ยคูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่คูณ10เรียบร้อย เรียบร้อย 40,000 แตกครับโอ้โห สุดยอด 40,000 แตกครับน้องๆโอ้โหคือนั่งชิลอยู่บ้านไง super win ไง super win ไง โอ้โหมาอีกแล้วอ่ะ มาอีกแล้วอ่ะโอ้โหเต็มแผงเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยคูณ3ไปถ้าคูณ10มาจะขนาดไหนอ่ะ8,700อ่ะโอ้โห คืออยู่บ้านนะนี่ โอ้โหแค่แบบไม่กี่นาทีเพื่อนก็คิดดู ถ้าทุนน้อยก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องแบบปั้นๆหน่อยนะเพื่อนก็ใช้เวลาหน่อยอันนี้คือ พกทุนมาหนามันก็แบบอย่างเงี้ยเพื่อน พอเรามีทรัพย์ที่จะเล่นเยอะมันก็จะแบบนี้แหละนะมันก็อย่างเงี้ย 3,000 มาอีกแล้วตอนนี้ 50,000 พอยแล้วเพื่อนโอ้โห มันง่ายจังวะ jili มันแจกได้เพื่อนเดี๋ยวเนี้ย ตอนนี้มันโคตรแจกอะจริงผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเว้ย แม่งสุดจัด jili แม่งสุดจัด ยิ่งทุนหนา jili เนี่ยแบบ เป็นแสนอะ โอ้โหแล้วก็ไปปรับ bet กันที่ 1,000เลยวะ เราต้อง 1,000 ดิเพื่อคนดูเพื่อคนดู อันนี้คืออะไรวะเนี่ย Extra bet เฮ้ย อะไรวะเนี่ย หูย จากเมื่อกี้1,000กลายเป็น1,500หุยเท่ว่ะเอาลองดิ ไปดิ ไปดิ นั่งชิลอยู่ริมบ้าน ริมเบียง ไปกันต่อ อุ้ย มีคูณ15มัน คูณ15ก็คือเฟี้ยวอยู่เนาะอุ้ย คูณ2โอเคอยู่ 4,000ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ขอแค่อย่าลดไปถึงทุนเราก็พอแล้วเพื่อนๆ ไปกันต่อ ชิวๆ แบบนี้มันแดกกูอยู่นะเนี่ย วิ่ไอ้เขียวอุ้ยเกือบเต็มแผงคูณ5โอ้โห 7,200คูณ5ไปเท่าไหร่วะเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่ โอ้36,000โอ้โห เหลือเหลือกำไรเหลือเหลือแล้วว่า กำไรเหลือเหลือแล้วว่า กำไรเหลือเหลือแล้วเว้ยโอ้โห นี่ไงคูณ10โอ้โห 4,000คูณ10 40,000อีกแล้ว โคตรเอาอ่ะ40,000โอ้โห มันคือตัวคุดใช่ไหมเพื่อนๆอันเนี้ย เหมือนไทยดีว่ะเฟี้ยวว่ะ เออ ไอคนทำเกมแม่งก็ ช่างคิดเนาะ สุดจัด ผมไม่มา ถ้ามันเหลือ 90,000 point แล้วมันยังไม่มาผมก็ขอตัวไปถอนก่อนนะเพื่อนๆ จริงๆผมไม่ไหวอะถ้าผมจะเอาไปต่อ โอ้ ไม่ไหวจริงๆว่ะ ผมขอตัวไปถอนก่อนนะเพื่อนๆ ใครอยากตามผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าแอดไปที่ @yedbet นะครับเพื่อนๆ จัดไป มีแอดด้วยนะอย่าลืม